สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เรามาดูการทำปุ๋ยหมักแบบคอนโดกันนะคะ เป็นคอนโดแบบใหม่ที่ครูหนูเพียรภูมิใจนำเสนอค่ะ นั่นก็คือปุ๋ยหมักคอนโดแบบสามเส้านะคะ เรามาดูกันค่ะ เรามาดูว่าทำไมเราจึงต้องหมักแบบสามเส้า แล้วก็มีวิธีการและขั้นตอนในการจัดเรียงให้เป็นสามเส้าอย่างไรนะคะ การทำปุ๋ยหมักคอนโดแบบสามเส้าแบบนี้ มีข้อควรระวังอย่างไร แล้วก็ตอนสุดท้ายครูหนูเพียรก็จะสาธิตให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะว่าในแต่ละกระถางที่ครูหนูเพียรนำมาจัดทำเป็นปุ๋ยหมักคอนโดนั้น ประกอบไปด้วยอะไรบ้างใส่อะไรบ้างในการหมักนะคะ ในตอนท้ายคลิปค่ะ มาดูลักษณะว่าปุ๋ยหมักคอนโดสามเส้าเนี่ยคือครูหนูเพียรวางอย่างไรนะคะ ก็เหมือนการสร้างคอนโดนะคะ คลิปก่อนสร้างคอนโดเดี่ยวค่ะ มีมีสี่ชั้น ทีนี้พอคลิปนี้เป็นสามชั้นนะคะ แล้วก็วางติดติดกันนะคะสามคอนโดเลยนะคะหนึ่งสอง แล้วก็สาม สามกับด้านหลังค่ะมาดูด้านนี้นี่ค่ะ สามกับด้านหลัง แล้วก็ปิดท้ายด้วยกระถางของชะพลูนะคะ กระถางชะพลูเราจะใช้กระถางหกนิ้วหรือจะใช้กระถางแปดนิ้วก็ได้นะคะ จะลงล็อกพอดีเลยนะคะ ปิดไว้ชั้นบนค่ะ เอาทีนี้เรามาดูประเด็นที่ว่าทำไมเราจึงต้องจัดวางการหมักให้เป็นคอนโดสามเส้า ก็เพราะว่ามันจะทำให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนะคะ แต่ละชั้นเมื่อเราหมักเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกระถางมาวางสามชั้น ที่สามชั้นก็เพราะว่ามันจะพอดีนะคะ มันจะมีความมั่นคงและก็ไม่โอนเอ็นนะคะ คลิปก่อนครูหนูเพียรใช้กระถางสิบนิ้ว อันนี้คลิปนี้ใช้กระถางสิบสองนิ้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมใช้กระถางสิบนิ้วก็ให้เรียงขึ้นไปประมาณสี่ชั้นจะพอดีค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเราใช้กระถางสิบนิ้วเนี่ยก็ให้ลดลงชั้นหนึ่งนะคะ เหลือสามชั้นเนี่ยจะพอดีนะคะ การควบคุมไม่ให้ล้มจะง่ายขึ้นอ่ะ การวางสามเส้าแบบนี้จะทำให้มีความมั่นคง เพราะว่าเขาพิงกันนะคะกระถางนี้ล้มไม่ได้ กระถางนี้ก็ล้มไม่ได้ กระถางนั้นก็ล้มไม่ได้ เพราะว่าเขาพิงกัน แล้วเราก็ยังมีปักไม้ไผ่ไว้ตรงกลางด้วยนะคะ ใช้วิธีตอกนะคะ ไม่ขุดค่ะ ไว้ตรงกลางให้เป็นแกน เสร็จแล้วก็จะมีสามเส้าค่ะ มีสามเสา เสาด้านขวา เสาด้านซ้ายแล้วก็เสาด้านหน้าคือด้านลึก เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตรงกลางอีก เสร็จแล้วเราก็จะมีคานนะคะ ป้องกันไม่ให้มีการล้มมาข้างหน้า นี่ค่ะ ไม่ให้ล้มนะคะ ทำไมเราถึงกลัวว่ามันจะล้ม ก็เพราะว่า นานไปเนี่ย วัสดุพวกวัชพืชอะไรต่างๆ เมื่อเขาถูกย่อยสลายนะคะ เขาก็จะยุบตัวลงค่ะท่านผู้ชม ยุบตัวลงแล้วจะทำให้กระถางที่เคยตั้งตรงอยู่นี่ เอ่อ ตะแคงซ้ายตะแคงขวานะคะ เพราะฉะนั้นการทรงตัวของสามกระถางนี้นี่จะไม่เหมือนเดิมจะเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดโอกาสการล้มเกิดขึ้น ดังนั้นเราก็จะทำแบบนี้ ปักเสาสามเสาเป็นสามเส้ากระถางก็สามชุดนะคะ แล้วเราก็ทำคานสามด้านอีกนะคะ เนี่ยด้านด้านที่หนึ่ง นี่ด้านที่สองนะคะ ด้านที่สองก็สองคาน แล้วก็ด้านที่สาม ก็สามคานแบบนี้นะคะ แน่นเลยแบบมั่นคงเลยนะคะ ไม่มีการล้มค่ะ แม้ว่าคือจะมีการย่อยสลายแล้วก็เอียงไปเอียงมา แต่เขาก็จะไม่ล้มค่ะ เราล็อกเข้าไว้แล้ว ทีนี้มาดูข้อควรระวัง ข้อควรระวังของการทำปุ๋ยหมักคอนโดแบบสามเส้า ปัญหาใหญ่ก็คือมันล้มนะคะ นานไปแล้วมันจะล้ม เพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็คือ ถ้าเป็นกระถาง สิบสอง นิ้วให้เรียงสามชั้นเนี่ยจะพอดี อันนี้ครูหนูเพียรทำแล้วนะคะ เห็นผลแล้วก็มาบอกท่านผู้ชมไม่ต้องลองผิดลองถูก แต่ถ้าเป็นกระถางสิบนิ้วเรียงได้สี่ชั้นนะคะ จะพอดีค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อควรระวัง ถ้าท่านผู้ชมมัดมัดไม้ไผ่แบบนี้นะคะ คานที่ยึดเนี่ยนะ มันแน่นเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเรายึดสามด้าน แต่มันก็มีจุดอ่อนอยู่ ก็คือใช้ตอกไม้ไผ่เป็นในการมัด มัดนานไปเขาจะผุ แล้วเขาก็จะแตกหักย่อยสลายไปนะคะ มันก็จะประสิทธิภาพมันไม่ได้แล้วนะคะ ทีนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน ท่านผู้ชมก็มาตรวจดู ว่ามันมันยังใช้ได้อยู่ไหมนะคะ แต่ละจุดเห็นไหมคะเนี่ยเป็นจุดอ่อน เพราะว่าเราใช้วัสดุธรรมชาติเนี่ย มันก็จะไม่นานนะคะ ก็พอดีค่ะ ถ้าถ้าเป็นตอกที่ปกตินะ ที่ครูหนูเพียรใช้อยู่เป็นไม้ไผ่เนี่ยสองเดือนก็พอดีค่ะท่านผู้ชม มันจะไม่ย่อยสลายก่อนสองเดือนนะคะ อันนี้คือข้อควรระวังในการทำปุ๋ยหมักคอนโดแบบสามเส้าค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมเวลาที่เราปักเสา ท่านผู้ชมต้องปักเสาด้วยการตอกนะคะ ด้วยการตอกทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม เอาให้สูงประมาณพอดีกับที่เราสามารถตอกได้นะคะ การตอกต่างจากการขุดนะคะ การขุดจะทำลายรากพืชที่อยู่ข้างล่างได้มากกว่า แต่ถ้าการตอกเนี่ยพื้นที่ในการถูกทำลายจะน้อยลงนะคะ ตอกค่ะตอกอย่าขุดนะคะ ต่อไปเราจะมาดูว่าแต่ละกระถางกว่าที่จะมาเรียงกันเป็นคอนโดแบบนี้นี่ ในกระถางนี่เราใส่อะไรบ้าง ท่านผู้ชมที่เคยดูก็จะเข้าใจแล้วแต่หลายท่านก็เพิ่งเข้ามานะคะ ครูหนูเพียรจะสาธิตให้ดูเรามาดูกันค่ะ วันนี้จะเป็นการนำเสนอการทำปุ๋ยหมักที่ง่ายที่สุดนะคะท่านผู้ชม เอากระถางวางลง เอาเศษวัชพืชใส่เข้าไป อันนี้ใส่เข้าไปแล้ว นี่นะ เอาลงประมาณนี้เหลือไว้หนึ่งในสามของกระถาง อันนี้ยังลึกอยู่ต้องใส่เข้าไปได้อีกค่ะ จะเป็นพืชสดหรือจะเป็นใบไม้แห้งก็ได้นะคะ เอาใส่เข้าไป เป็นลำต้นแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นลำต้นก็ได้ ไม่จำเป็นจะเป็นที่จะต้องเป็นใบอย่างเดียวนะคะ ให้เหลือไว้หนึ่งในสามค่ะ อ่า เมื่อหนึ่งในสามแล้ว ใส่อะไรเข้าไปมันถึงจะย่อยเร็วขึ้นนะคะ โจทย์ก็คือใส่อะไรเข้าไปมันจึงจะช่วยในการย่อยได้เร็วขึ้น ครูหนูเพียรก็จะเอาขี้วัวมาใส่ค่ะ ทำไมครูหนูเพียรจึงเลือกใช้ขี้วัว ก็เพราะว่าในขี้วัวเขาจะมีจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยนี่จำนวนมากเลยนะคะ แล้วในขี้วัวเขาก็ยังมีแร่ธาตุอาหารต่างๆที่พืชต้องการจำนวนมากด้วยค่ะ เป็นสิ่งที่หาได้ในในท้องถิ่นของเราด้วยหาง่ายค่ะ แต่บางท้องถิ่นก็บอกว่าหายากนะคะ ถ้าไม่มีขี้วัวท่านผู้ชมก็ใช้จุลินทรีย์แทนได้นะคะ หรือไม่มีทั้งขี้วัวไม่มีทั้งจุลินทรีย์ก็ใช้ดินได้นะคะ ในดินก็มีจุลินทรีย์ เพียงแต่ว่าการย่อยสลายมันจะช้าลงเท่านั้นเองนะคะ ใช้เยอะไหมอ่ะใส่เกือบเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม อ่าใส่เกือบเต็ม เต็มเต็มล้นล้นก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาไม่นานเขาก็ยุบลงไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นโปร่งๆใช่ไหมข้างในข้างในนั่นข้างในมันก็โปร่งๆหลวมๆเพราะว่าเป็นใบไม้เป็นเศษวัชพืช แค่นี้ค่ะ เพียงให้เห็นขอบแค่นี้ก็พอนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำหลายๆกระถางสามกระถางตั้งกันลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางที่สองเราก็ตั้งลงไปแบบนี้ ตั้งกันลงไปแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะมีการคุ้ยการเขี่ยเพราะว่ามันไม่มีเศษอาหารอยู่ในอยู่ในนี้เราก็การระมัดระวังก็ง่ายขึ้นนะคะ ตั้งลงไปได้เลย ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามแล้วก็ปิดท้ายด้วยกระถางชะพูนะคะ หรือท่านผู้ชมมีกระถางอะไรก็ได้ ที่เราสามารถตั้งไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ อันนี้เป็นที่ร่มรำไรใต้ต้นมะละกอค่ะทำไมจึงเอาตั้งไว้ในที่ร่มรำไรก็เพราะว่า เราไม่ต้องการให้เขาตากแดดจัดๆนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์เขาก็ไม่ชอบนะคะ แดดจัดๆ เอาประมาณนี้จะพอดีค่ะ เขาก็จะสามารถทำหน้าที่ของเขาได้นะคะ ถ้าแดดจัดๆจุลินทรีย์ส่วนหนึ่งก็จะตายไปนะแบบนี้นะคะ ก็ได้ปุ๋ยหมักคอนโดแบบสามเส้าค่ะทำไมครูหนูเพียรจึงมักปิดท้ายแต่ละชั้นด้วยกระถางของพืชพันธุ์ที่เราปลูกพืชผักที่เราปลูก อันหนึ่งล่ะก็เพื่อให้เกิดความสวยงามในสวนของเรานะคะ อ่า เวลาเดินผ่านสวนเข้ามาใช่ไหม เราก็จะเห็นพืชพันธุ์ธัญญาหารใช่ไหมคะ เห็นการหมักแต่ก็มีความสวยงามไปด้วยค่ะ เราจะไม่ให้มีอะไรที่เรามองเห็นแล้วมันดูไม่ดีนะ เวลาเข้ามาเก็บผักเนี่ย ผักก็จะน่ากินนะคะ อย่างใบชะพลูนี่ก็สามารถเก็บกินได้เลยนะคะเนี่ย บนกระถางปุ๋ยหมักเนี่ยค่ะ หมักไปด้วยก็กินไปด้วยได้เลยนะ ให้ความรู้สึกที่ดีๆนะคะแม้ว่าในกระถางนี้จะมีขี้วัวเป็นส่วนผสมอยู่ แต่ภาพลักษณ์ที่ออกมาหลังจากการหมักแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันไม่ได้มองเห็นขี้วัวเลย ไม่มีส่วนไหนที่น่ารังเกียจเลยนะคะ ไม่น่ารังเกียจและก็ไม่เป็นอันตรายไม่ล้มสำหรับผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ปลอดภัย แล้วก็ยังได้กินผักสวยๆอีกด้วยนะคะการตั้งผักไว้บนปุ๋ยหมักคอนโดเนี่ย ผักเขาจะชอบนะคะ อย่างผักชะพูนี่ เราเอาตั้งไว้แบบนี้นี่ เราจะเห็นเลยว่าเขาจะสดใสมากเลยค่ะ คือเขาจะอยู่ที่สูงขึ้น แล้วข้างล่างเขาก็จะสัมผัสกับดินปลูก เออลืมบอกไปว่าชั้นสุดท้ายใส่ดินปลูก เอ่อ ปิดข้างบนด้วยนะคะเนี่ย ทุกกระถางเลย ครูหนูเพียรลืมบอก คือหลังจากที่เราใส่เศษวัชพืช ใส่ขี้วัว แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยดินปลูกนะคะท่านผู้ชมเพื่อให้เขาสามารถที่จะรองรับรากของกระถางพืชเนี่ยค่ะเผื่อเขาโผล่ออกมาเนี่ยค่ะในเวลาสองเดือนเขาจะโผล่ออกมาหากินข้างนอกนี่ได้ด้วยบ้างเล็กน้อยนะคะไม่ได้เยอะแต่ว่ามันก็มีความหมายสำหรับชีวิตเขาใช่ไหมคะเมื่อเราใช้ปุ๋ยหมักเหล่านี้หมักครบสองเดือนแล้วเนี่ยกระถางเหล่านี้เราก็ต้องยกออกใช่ไหมคะเราต้องยกออกเขาก็จะสามารถอยู่ได้ต่อไปค่ะไม่กระทบกระเทือนรากของเขามากเกินไปถ้าเราไม่ปิดด้วยดินปลูกเนี่ยรากที่ออกมาเขาจะมาสัมผัสกับขี้วัวซึ่งเขาก็ไม่ชอบใช่ไหมคะสัมผัสกับขี้วัวตรงๆนี่ไม่ชอบนะคะเพราะว่าขี้วัวนี่เขาจะให้ความเค็มเป็นอันตรายต่อรากของพืชได้ถ้าเป็นขี้วัวที่ยังไม่หมักจะทำให้พืชเหลืองแล้วก็ตายได้นะคะ ในการทำปุ๋ยหมักครั้งนี้เราจะใช้กระถางพลาสติกขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ทำไมจึงใช้ สิบสอง นิ้ว ทำไมไม่ใช้ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้ ถ้าเล็กกว่านี้ใช้ได้ค่ะ สิบ นิ้วทำมาแล้ว อันนี้ สิบสอง นิ้วก็จะโตขึ้นมาอีก ถ้าเราใช้ สิบห้า นิ้วหรือมากกว่านั้น ก็จะไม่เหมาะกับแรงของเรากำลังของเรานะคะ เราก็จะลดลงประมาณนี้พอดีค่ะท่านผู้ชม จะไม่หนักเกินไปสำหรับวัยอย่างพวกเราเนาะ ถ้าหนุ่มๆสาวๆมีพลังมากก็ใช้กระถางที่ใหญ่กว่านี้ได้นะคะ การเกษตรแบบใช้กระถางเนี่ยก็ใช้กระถางเยอะอยู่นะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะซื้อกระถางแบบแบบยกชุดยกแพ็คนะคะ ครูหนูเพียรก็มีนำเสนอไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ท่านผู้ชมเข้าไปดูเลย เป็นสินค้าจาก Shopee เป็นร้านที่ราคาเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เข้าไปดูค่ะอยู่ใต้คลิปนะคะ เป็นราคาที่น่าสนใจมาก ถ้าสนใจก็คลิกลิงก์ลงไปแล้วก็เลือกซื้อได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วย และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ